สวัสดีค่ะ จุดถักมาถึงดอกสุดท้าย เห็นไหม เพื่อน ถึงถึงดอกสุดท้ายที่ที่เราเริ่มต้นนะคะเราจะเชื่อม โซ่สามก่อนนะคะหนึ่งสองสาม นับหนึ่งสองสามแล้วก็ลงตรงนี้ นะคะแล้วก็ดึง ดึงผ่านเลยนะคะเห็นไหมคะดึงผ่านเลยแล้วเราก็ขยับ ขยับเข้ามา เสาที่สามนะคะ เสากลางนะเพราะเราทำห้าเสาก็เสากลางเสาสาม แล้วเราก็ขึ้นหนึ่งสองสาม นะ ห่วงสามแล้วก็ลงลงให้ได้ห้าเสานะคะ ห้าเสา ลงได้ห้าเสาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแล้วค่ะ อ่ะห้าแล้วแล้วทำไงคะ โซ่สามโซ่สามมันเป็นลายตรงนี้ค่ะเดี๋ยวคุณสุดจะให้ดูว่าเดี๋ยวเพื่อนงง เป็นลายเนี้ยเนี่ย เนี่ยมันเป็นลายเนี้ยเห็นไหม โซ่สามแล้วก็ x แล้วก็ห่วงเจ็ดเนาะ โซ่สามโซ่สามเสร็จแล้วก็ x x ตรงนี้ที่เราทำโซ่สามไว้แล้วก็โซ่เจ็ด โซ่เจ็ดเพื่อจะให้ขึ้นขาเก้าไงคะ ก็ x ตรงนี้เนาะ แล้วโซ่สาม โซ่สามก็ลงเสา ลงเสาห้าลงไป ตามลายนะคะ ลาย เห็นไหม เพื่อนคงไม่งงนะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็โซ่สาม สุดจะทำเป็นโซ่สามนะคะจากโซ่สี่เป็นโซ่สาม เราก็จะลงเนี้ย x ตรงนี้ นี่ x เพื่อจะทำ จีบหางของนกยูงดอกสุดท้ายนะคะ เพราะเราตอนนี้เราทำสองรอบที่แล้วเราทำสองสองสองดอกสอง สอง สองสองอะไรล่ะสองเสา สองหอยหรืออะไรสักอย่างเนาะเราเรียกไง อันนี้เราก็ได้ดอกสุดท้ายละอ่ะสองฮะตรง x เนี่ยเนาะ อืมปึ๊บ x โซ่สาม ตรงนี้ไอ้ ตรงที่เราหาไว้เนี่ย เราแบ่งไว้แล้วเนี่ยเนาะแถวแรกเราแบ่งไว้แล้วแล้วก็ ลง ลงเสาห้า เสาห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ก็โซ่สาม แล้วก็ x ก็โซ่เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลงเสาห้าเสาเนาะ จริงก็ตามลายนะ ถ้าคนดูเพจออกก็จะรู้ว่า มันไม่มีอะไรเนาะเพียงแต่ว่าเราจะงงๆว่าเอ๊ะเริ่มต้นยังไงเริ่มตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วเวลาแขนฟางเราจะทำไงเนี่ยคุณสุก็บอกเคล็ดลับเลยเนาะ เรื่องสาม ก็ลดโซ่เนาะลดโซ่ลงแล้วก็ หาลายลดหาลายแล้วก็ลดโซ่แค่นั้น ก็แค่ไปนะอืม เห็นขาอัดวิดีโอเห็นขาเขาไปออกกำลังกายมา อ่า มันจะถักให้ดูเนาะโอ้ยทำผิดอ่ะ พอผิดเราก็จะรู้เนาะ <laughs> ผิดมันก็จะรู้เนี่ยเราลงตรงนี้ ข้ามไปหาดอกเฉยเลยอ่าลงตรงนี้ตรงที่เราเอ็กนี่แหละ อ่า ดอกเดียวค่ะดอกสุดท้ายละ แล้วเราก็ขึ้นใหม่อะไรขึ้นหางใหม่ อ่าแล้วก็ X นี้อ่า X นี้ เสร็จแล้วก็ โซ่สาม สุดลดโซ่สามตามหลักโซ่สี่นะคะ ลดเป็นโซ่สามแขนแล้ว แขนของคุณสุฟางไปคุณสุก็จะลดเพราะคุณสุถักหน้าต่ำหลังสูงก็จะฟางไปนะ ถ้าคนไม่ถักหน้าต่ำหลังสูงก็มันก็ไม่ฟางนะคะ มันก็จะพอดีนะ ไม่ต้องลดก็ถักเป็นโซ่ตามตามแพทเลยก็คือเป็นโซ่สี่ หนึ่งสองสามดอกนี้อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เด็กนี้ สองสาม อ่ะคุณสุดจะให้ดูเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวให้ดู แขนเล็กอะ แขนเล็กนิดเดียว ไม่เล็กมากพอดีพอดีลูกค้ามั้ง กะกะ เห็นไหมคะเป็นรูปแขนละ ไม่มีอะไรละเป็นรูปแขนละตอนนี้ก็ถักบนไปเลยตอนนี้ นะคะ เป็นแขนละ แล้วพอเสร็จแล้วก็มาเกาะตรงนี้อีก เกาะตรงนี้เห็นไหมคะ เกาะตรงนี้เนี่ยจุดเราเริ่มต้น จุดเริ่มต้นตรงนี้เราได้สองลาย แล้วพอเราก็โซ่สามถ้าเราไม่อยากมันลังตรงนี้เฉพาะตรงนี้เราก็ถักเป็นโซ่สี่ ตรงนี้โซ่สี่โซ่โซ่สี่นะคะเฉพาะตรงนี้นะแต่เฉพาะแต่พวกนี้ ตรงที่เชื่อมกันนะแล้วก็ถักไปเรื่อยๆเห็นไหม แล้วตอนนี้ก็คอยตามละไม่มีอะไร เนาะนี่ก็ถักตามลายแล้วเอาตามความยาวเลยตอนนี้คือจบแล้ว แขนมันโอเคแล้ววงแขนได้แล้วค่ะ แล้วก็ได้เป็นกี่ดอก หนึ่งดอกสองดอก สามดอก สี่ดอกห้าดอก นะคะ มันห้าดอก เพิ่มมาสอง แตกแล้วเราเพิ่มสองนะคะจะเพิ่มสอง ออกมาก็โอเค แล้วเรารีดลายเนี้ย ถ้าเรายังไม่รีดมันจะดูยุ่ยยี่ดูหน้าหน้าไม่สวยแต่เวลาเรารีดเสร็จก็ออกมาสวยนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วค่ะการต่อคุณสุก็จะ ถักเสร็จคุณสุก็จะเอามาโชว์อีกทีเนาะ โชว์โชว์แขนโชว์อะไรให้ดูเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ